สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูปักษ์ใต้นะคะ วันนี้เป็นแกงคั่วกระดูกหมูอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเรานะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้าง ขั้นแรกก็เครื่องแกงใต้นะคะ เป็นแกงเผ็ดใต้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นกะปินะคะ ต่อด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ เป็นซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนะคะเนี่ย ล้างทำความสะอาดนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตบท้ายนะคะ ใบมะกรูดนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่กะปิไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ คนให้ละลายเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่กระดูกหมูอ่อนลงไปเลยนะคะ ต้มกระดูกหมูนะคะ กับกะปินะคะ กะปิเราใส่ไม่เยอะนะคะ เราใส่ให้พอมีกลิ่นนะคะ ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอากะปิที่เหลือนะคะ ผสมเครื่องแกงนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนะคะ ให้กระดูกหมูเรานิ่มหน่อยนะคะ กระดูกหมูเรานะคะ เริ่มนิ่มแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่เครื่องแกงกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาใส่เครื่องแกงนะคะ เราผสมกับกะปินะคะ เพราะว่าในน้ำนะคะ เราใส่กะปิไปนิดเดียวนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ คนนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เติมเกลือไปนิดนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ ให้เดือดไปอย่างนี้นะคะ อีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วขอชิมหน่อยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง โอเคแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณว่าน้ำขลุกขลิกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องให้มีน้ำเยอะเกินนะคะ นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาใส่ใบมะกรูดนะคะ ลงไป แล้วเราก็ปิดแก๊สเลย ตักใส่จานเลย นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ